กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเช่นเคยเนาะTANDIKATER นั่นเองนะครับวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนน่าจะเฝ้ารอคอยคลิปนี้กันอยู่นะครับสำหรับคลิป Q&A นั่นเองนะครับฉลอง 20,000 Subscribe นั่นเองนะครับก็ต้องบอกเลยว่าผมก็ไม่ได้ทำตั้งแต่ 10,000 มาแล้วนะครับก็เลยแบบว่า มาทำในตัวของ 20,000 แล้วกันเนาะก่อนที่เราจะไปถามต่อหรือว่านำคำถามของท่านผู้ชมมาตอบกันนะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ทุกคนด้วยนะครับที่คอยเป็นกำลังใจตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปที่ยังไม่ได้ sub มาเลยนะครับจนถึง 20,000 sub แล้วนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามคอยสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาด้วยกันเดี๋ยวเราไปถามตอบกันเลยดีกว่าหรือว่าไปตอบคอมเมนต์ Q&A ของท่านผู้ชมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคนะครับก็มาอยู่กับคำถามแรกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคำถามแรกเนี่ย Q&A อยากถามว่า พี่มีแฟนยังพี่อายุเท่าไหร่นะครับก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีแฟนนะครับ แล้วก็อายุเนี่ยก็อยู่ 22 ปีนั่นเองนะครับ เนาะก็สำหรับเรื่องมีแฟนหรือไม่มีแฟนเนี่ยก็ยังไม่มีนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไม่รีบนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่รีบมีนั่นเองนะครับคำถามต่อไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูคำถามต่อไปกันเลยดีกว่า Q&A GTA V จะลงมือถือไหมครับในอนาคตน่าจะลงนะครับก็คือแบบน่าจะลงอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าลงก็น่าจะเป็นเสียเงินหรือว่าเสียตังค์นั่นเองเนาะ เล่นเกมอะไรเก่งที่สุดครับคือผมเป็นคนเล่นเกมทุกเกมนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีเกมบางเกมที่เล่นเก่งแต่ว่าไม่ได้เก่งอะไรถึงกับขนาดที่แบบ เป็นระดับท็อปอะไรต่างๆคือแบบสามารถเล่นได้นี่นะครับก็ตอบไม่ได้นะครับเล่น Minecraft ไหมครับ แต่ก่อนเล่นอยู่นะครับผม แต่ก่อนผมเล่นอยู่นะสำหรับ Minecraft นั่นเองนะฮะ พี่ชื่อจริงชื่ออะไรแบบคนนี้ถามมาเยอะมากคือผมต้องกรองคำถามหน่อยนั่นเองนะชื่อทศพลนะครับทศพลแก้วดอนนั่นเองนะสำหรับชื่อจริงนะครับไม่ใช่ชื่อเล่นผมเนาะชื่อเล่นผมก็จะเป็นชื่อแทนนั่นเองนะครับ พี่อายุเท่าไหร่อายุ22ครับผม Q&A Free Fire Max วันที่เท่าไหร่ อ่ะพี่นะ Q&A Free Fire Max วันที่เท่าไหร่อ่ะพี่เปิดวันที่เท่าไหร่หรออันนี้คือไม่รู้นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเปิดวันที่เท่าไหร่เนาะ Q&A พี่ชอบประยุทธ์ไหมครับ ทุกคนน่าจะ รู้กันอยู่นะสำหรับคำถามนี้ไม่ตอบนะครับ ทำไมวนมาที่เก่าอันนี้ตอบไปแล้วนะครับ Q&A มีเทคนิคในการทำคลิปไหมครับโอ้ คำถามนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ตอบยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเทคนิคแต่ละคนมันไม่เหมือนกันคือแบบทำคลิปของผมก็คือการที่เราเนี่ยจะนำเสนอเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องที่เราจะนำเสนอนะครับหัวข้อที่เราจะต้องการที่จะนำเสนอก็คือก็อาจจะเป็นสมมุติว่า ผมเนี่ยจะทำคลิปแนว การเล่นเกมนะครับเล่นเกมตัวนั้นตัวนี้แล้วก็พยายามหาข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับเกมนั้นแล้วก็มาอธิบายให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับเนาะโอเคคำถามต่อไปกันเลยนะครับ Q&A พี่สูงเท่าไหร่น้ำหนักกี่ครับน้ำหนักเท่าไหร่ นะคือแบบน้องๆพิมพ์มาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่านพิมพ์มาให้ครบด้วยนะครับในการพิมพ์เนาะพี่สูง165นะครับแล้วก็ น้ำหนักก็ประมาณ70นะค่อนข้างจะอ้วน Q&A อยากถามว่าตั้งแต่ยังไม่ได้แจกเกมพี่เคยทำอย่างอื่นหรือเปล่า อย่างอื่นนี้คือ ทำช่องหรือว่าอะไรนะครับ ถ้าเป็นทำช่องคือพี่ทำการเล่นเกมมาก่อนนะครับ ก็คือเป็นการรีวิวเกมพวก ROV พวกตัวละครใหม่ๆใน ROV แต่ก่อนนี่คือแบบทำมาก่อน แล้วต่อมาก็จะเป็นตัวของ Area F2 นะครับ ที่ทุกคนน่าจะเคยได้เห็นกันนะครับ เนาะ เกมในวัยเด็กมีอะไรบ้าง เกมในวัยเด็กมีอะไรบ้าง เกมในวัยเด็กที่ผมเคยเล่นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เด็กเนาะ ก็คือเกมผมเล่นครั้งแรกเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าทุกคนน่าจะเคยได้ เล่นหรือว่าทุกคนน่าจะไม่ได้เล่นนะในยุคนี้เนาะ ก็คือเกม Point Blank หรือว่า PB แล้วก็ HoN นั่นเองนะครับ คือเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเก่ามาก สมัยที่ผมยังเด็กคือผมเล่น Point Blank นะ คือสนุกมากๆเลยนะครับ เนาะ Q&A นะครับ พี่คิดว่าจะทำ YouTube แนวอื่นไหม ชั่นเล่นเกม คือผมต้องแปลเดี๋ยวพยายามแปลก่อน <laughs> คือแบบเคยคิดว่าจะทำ YouTube แนวอื่นไหม ใช่ไหม น่าจะใช่แหละนะครับ ก็คือคำถามนี้เดี๋ยวผมตอบก็คือ ผมคิดว่าจะทำอยู่นะครับ แต่ว่า ก็อาจจะเป็นพวกคลิปที่ทำให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะนะครับ คือแบบอาจจะเครียดกับเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องการเรียนหรือเรื่องอะไรต่างๆ ผมไปเจอคอมเมนต์ที่แบบว่าพี่ขอเกมที่เป็นแบบ คลายเครียดหน่อย ผมเครียดมากอะไร โอ้โหแบบ คือแบบผมก็พยายามทำให้อยู่นะครับ คือแบบคอมเมนต์มันเยอะนะครับ แล้วก็เลยแบบว่าอยากทำคลิปแนวใหม่ๆที่เป็นตัวของคลิปแนวตลกหรือว่าการดูแบบคลิปอะไรต่างๆ คือผม plan รายการไว้แล้วแหละ แต่ผมยังไม่มีเวลาได้ทำนะครับ ก็จะเป็นพวกเจ็บไม่จำ เจ็บแล้วจำอันนี้คือชื่อรายการนะ คือบอกคร่าวๆ จะปล่อยคร่าวๆไว้ก่อนเนาะ โอเค พี่อายุเท่าไหร่ อยู่จังหวัดอะไรครับ อันนี้ก็คือพี่อายุ 22 ครับผม อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับผม อยากเห็นหน้าพี่อ่ะ เปิดหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ดู หน้าผมค่อนข้างที่จะ อันนี้คือหน้าสดนะครับ เนียนกริบเลย <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูหน้าจริงของผมนี่ครับ ผมก็จะเปิด ในช่วงของแสนซับนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูหน้าเนี่ย ก็คือตอนนี้ผมยังไม่เปิดนะครับ คือมันจะรอช่วงมันก่อนนะ คือจะรอมันช่วงมันก่อนนะสำหรับใครที่อยากดู <laughs> ดูหน้าตัวนี้ไปก่อน หรือว่าดูโมเดลที่ผมสร้างไปก่อน อวตารที่ผมสร้างไปก่อนเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปคำถามต่อไปกันเลยดีกว่านะ กลับสู่หน้าเดิมดีกว่า โอเค พี่อยู่จังหวัดอะไรมีแฟนยังอันนี้คือคำถามนี้พี่ตอบไปแล้วเนาะพี่ใจเกเรไหมครับ แล้วน้องคิดว่าพี่ใจเกเรไหมล่ะ <laughs> คำถามนี้พี่ไม่ใจเกเรครับผม เกมดูรังโก้จะกลับมาไหมครับ ให้คำตอบไม่ได้ครับ โอ้อันนี้คำถาม ค่อนข้างเยอะนะ Q&A พี่เคยจะทำคลิปแนวอื่นๆแบบถ่ายคลิปแกล้งเพื่อนถ่ายวิดีโอนอกบ้านทำอนิเมะไหมครับ แล้วอะไรถึงทำให้พี่ ทำคลิปแนวรีวิวเกมจัดอันดับ หรือครับปลอ <laughs> มีปลอด้วยนะผมจะต้องออกคลิปในช่องพี่ได้คือแบบ <laughs> อ่ะนี่น้องได้ออกคลิปแล้วนะครับโอเคนี่ครับพี่ตอบเป็นส่วนๆไปเนาะ ก็คือประโยคแรกที่น้องถามก็คือทำคลิปแนวอื่นไหมนะครับพี่ต้องบอกเลยว่าทำอยู่ครับจะทำอยู่คิดว่าจะทำอยู่ในอนาคตก็อาจจะเป็นคลิปที่พี่แพลนไว้นะครับก็อาจจะเป็นพวก ตลกอะไรต่างๆที่เราเนี่ยจะเอามานำเสนอให้น้องดูกันหัวข้อต่อไปก็จะเป็นอะไรถึงทำให้พี่ทำคลิปแนวรีวิวเกมหรือว่าจัดอันดับเกมนะครับแต่ก่อนพี่เป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นเกมมากๆก็คือแบบว่าเล่นเกมแบบเข้าเนื้อเลยนะครับคือแบบโอ้โหแบบเห็นเกมไม่ได้แล้วอยากเล่นมากๆแล้วคือสมัยก่อนพี่ไม่ได้มีงบอะไรที่จะไปในเล่นเกมต่างๆคือสมัยก่อนยังไม่มีโทรศัพท์ ที่เป็นแบบสัมผัสนะครับคือมันยังเป็นตัวของ แบบกดอยู่แล้วเมื่อมันเป็นแบบกดแล้วใช่ไหมแล้วเราเนี่ยก็ต้องไปเล่นที่ร้านเกมเพราะว่ามันมีPC หรือว่าคอมแล้วเราจะต้องเล่นในด้วยตรงนั้นด้วยนะครับช่วงนั้นก็จะมีพวกยูทูบเบอร์หรือว่าพวกที่ cast เกมช่วงนั้นคือแบบโอ้โหดูสนุกมากเลยก็อย่างเช่นพวกพี่เอกหรือว่าพี่แป้งซีบิงก็ต้องบอกว่าเป็น แรงบันดาลใจให้ผมมาทำคลิปการเล่นเกมแต่ว่าคือตอนแรกผมทำเล่นเกมแล้วมันไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรช่วงที่ผมมาทำ YouTube ในการเล่นเกมเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะบูมคือแบบมันจะบูมอยู่แต่ว่ามันอาจจะน้อยน้อยมากๆเลยนะคือปี 2020 คือแบบไม่ค่อยบูมก็เลยต้องเปลี่ยนแนวแล้วก็จะเป็นแนวพวกจันดับเฮ้ยผมลองทำจันดับดูบ้างนะเผื่อจะได้แบบ เห็นเกมใหม่ๆแล้วก็ได้รู้จักเกมใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือแบบทำแล้วมันรู้สึกสนุกแล้วก็ได้เห็นเกมใหม่ๆที่แบบเติบโตขึ้นมานะครับเนาะ ก็เลยเป็นประเด็นที่ทำไมผมได้มาทำคลิปจัดอันดับแล้วก็รีวิวเกมนั่นเองนะครับ เนาะ โอเค นะครับคอมเมนต์ก็น่าจะหมดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเนาะโอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับการถามตอบนะครับก็คือแบบบางคำถามที่น้องๆคอมเมนต์นะครับก็คือผมอาจจะไม่ได้ เอามาโชว์ใน วิดีโอนี้นะครับเพราะว่าบางคำถามมันซ้ำกันก็เลยแบบ ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะไม่ต้องมาพูดอีกก็เลยไม่ต้อง เอามาโชว์นั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบอยากให้ผมเปิดหน้ารอดู 100,000 ซับได้เลยนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่อยากให้มันเร็วๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับให้ด้วยหรือว่าใครจะติดตามรายการใหม่ๆนะครับก็รอดูในอนาคตว่าผมเนี่ยจะทำรายการใหม่ๆตัวไหน ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันบ้างแต่ว่าผมแพลนไว้แล้วแหละว่าผมจะทำนอกเหนือจากเกมอยู่นะครับนอกเหนือจากการจัดเกมหรือว่าการรีวิวเกมอยู่นั่นเองและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยที่เป็นกำลังใจให้ผมจนมาถึง 20,000 Subscribe นะครับเนาะก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดหรือว่าการเล่นเกมอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนั่นเองนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม